เรากำลังจะคุยกันถึงปี สองพันยี่สิบหก ครับ ซึ่งเอ่อข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่เราได้มาเนี่ย มันชี้ไปทางเดียวกันหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นปีที่น่าจับตามองมากเป็นพิเศษ
ว่าอาจจะเป็นปีที่เศรษฐกิจไทย เปราะบางที่สุดในรอบหลายปีเลย มันเหมือนทุกปัญหาที่เคยอยู่ใต้พรม ทั้งเรื่องในบ้านเราเอง ทั้งพายุจากนอกบ้านกำลังจะมาเจอกันพอดีคำถามก็คือ เรากำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญขนาดนั้นจริง ๆ เหรอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้กันครับ ตั้งแต่ตัวเลขที่น่ากังวล ไปจนถึงปัญหาเชิงโครงสร้าง เพื่อหาคำตอบว่าทางรอดของเศรษฐกิจไทยอยู่ตรงไหน
ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญคือปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข จี ดี พี ที่โตช้า แต่มันเหมือนเป็นกระจกที่สะท้อนความจริงว่า โมเดลหาเงินแบบเดิมๆของเรา วันนี้มันอาจจะหมดอายุการใช้งานแล้ว การคุยกันวันนี้จะพยายามเชื่อมให้เห็นว่า ปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ มันมีรากมาจากปัญหาโครงสร้างที่สะสมมานานค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นขอเริ่มจากสัญญาณเตือนที่ดังที่สุดก่อนเลย คือตัวเลขคาดการณ์ จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบหก ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าจะโตแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์พอเห็นตัวเลขนี้แล้วมันน่าตกใจนะ
อืม ต่ำมากจริง ๆ ค่ะ
เพราะมันไม่ใช่แค่ต่ำกว่าที่เราควรจะเป็น แต่มันยังแพ้เพื่อนบ้านในอาเซียนหลายประเทศที่เขาวิ่งนำหน้าเราไปแล้วด้วยซ้ำแล้วมันไม่ใช่แค่ตัวเลขใหญ่ ๆ นะครับ แต่สัญญาณมันชัดมากในการลงทุนที่เอกชนก็ยังลังเลอยู่
คนทั่วไปก็ไม่มีกำลังซื้อ
ใช่ครับ โอเค เรามาเจาะตรงนี้กันหน่อย ภาวะโตต่ำแบบนี้มันเป็นแค่อาการป่วยชั่วคราว หรือว่าจริง ๆ แล้วเราเป็นโรคเรื้อรังที่หนักกว่านั้นครับ
นี่คือหัวใจของปัญหาเลยค่ะ อาการโตต่ำที่เห็นมันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งของโรคเรื้อรังที่เรียกว่ากับดักรายได้ปานกลาง
กับดักรายได้ปานกลาง
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ เราเคยรวยขึ้นมาได้จากการใช้แรง แล้วก็ขายของที่มี คือใช้แรงงานราคาถูกกับทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งมันเคยได้ผลดีมากนะคะ ข้อมูลจาก ที ดี อาร์ ไอ บอกว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราเคยโตเฉลี่ยปีละ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โอ้โห หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นั่นมันยุคเสือเศรษฐกิจเลยนะ
ถูกต้องค่ะ แต่เกมมันเปลี่ยนไปแล้ว ในช่วง ยี่สิบ ปีหลังเราโตเฉลี่ยเหลือแค่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้กำลังจะเหลือแค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ประเทศอื่นอย่างเกาหลีใต้หรือไต้หวัน เขารวยขึ้นจากการใช้สมองสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ จนกระโดดไปเป็นประเทศรายได้สูงได้ แต่กราฟของเราพอวิ่งมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็แผ่วลง
เหมือนรถที่วิ่งมาได้ครึ่งทางแล้วน้ำมันจะหมด
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทั้งที่เห็นเส้นชัยอยู่ไม่ไกล นี่แหละคืออาการของคนที่ติดอยู่ในกับดัก คือเรายังวิ่งอยู่บนลู่เดิมที่มันกำลังจะหมดสภาพแล้ว
ฟังแล้วน่าใจหายนะครับ เหมือนเรากำลังป่วยเป็นโรคเรื้อรังจากข้างในจริง ๆ แต่ที่น่ากังวลกว่าคือ เหมือนพายุลูกใหญ่จากข้างนอกก็กำลังจะซัดเข้ามาพร้อมกันพอดี เรื่องสงครามการค้าโลกนี่มันจะมาซ้ำเติมเรายังไงบ้างครับ ผมไปเจอคำหนึ่งมาแล้วสะดุดเลย คือคำว่าภาษี transshipment ฟังดูเทคนิคมาก แต่เหมือนมันเป็นตัวแปรสำคัญเลย ตกลงนั้นคืออะไรกันแน่ครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือก่อนจะไปถึงตัวภาษีเราต้องเข้าใจภาพใหญ่ก่อน ว่าตอนนี้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า Great Reallocation หรือการย้ายฐานการผลิตครั้งใหญ่ ที่เริ่มมาตั้งแต่ยุคทรัมป์รอบแรก
อ๋อ หมายถึงที่บริษัทต่างๆ ย้ายโรงงานออกจากจีนมาบ้านเราใช่ไหมครับ แบบนี้น่าจะดีกับเราสิ
ใช่ค่ะ ในแง่หนึ่งมันก็ดี เราได้การลงทุนเพิ่ม แต่ในขณะเดียวกันมันก็เกิดอีกปรากฏการณ์ที่เรียกว่า China Flooding คือสินค้าและชิ้นส่วนจากจีนก็ทะลักเข้ามาบ้านเราเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เพื่อขายในไทยนะคะ แต่เพื่อใช้ไทยเป็นทางผ่าน
ทางผ่าน
หรือเป็นประตูหลังส่งของต่อไปยังสหรัฐเพื่อเลี่ยงกำแพงภาษีที่สหรัฐตั้งไว้กับจีนโดยตรงค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ฟังดูเหมือนว่าเราฉวยโอกาสจากสงครามการค้าเขา แต่จริง ๆ แล้วเราแค่กลายเป็นสะพานให้สินค้าจีนข้ามไปสหรัฐเฉยๆ
ใช่ค่ะ
แบบนี้เราแทบไม่ได้ประโยชน์ในระยะยาวเลยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นคือที่มาของความเสี่ยงที่เรียกว่าภาษี transshipment ลองนึกภาพตามนะคะ สหรัฐเขากำลังตั้งกำแพงสูงๆ กั้นสินค้าจีน แต่จีนก็ฉลาดพอที่จะหาประตูหลัง โดยส่งชิ้นส่วนมาให้เราประกอบนิดหน่อย แล้วแปะป้ายว่า Make in Thailand ส่งเข้าไปแทน
อ๋อ
ภาษี transshipment ก็คือกำแพงที่สหรัฐกำลังจะสร้างขึ้นมาอุดประตูหลังที่บ้านเรานี่แหละค่ะ เขาจะเก็บภาษีหนักๆกับสินค้าที่ดูแล้วน่าสงสัยว่าแอบอ้างถิ่นกำเนิด
แล้วมันหนักขนาดไหนครับภาษีตัวนี้
อัตราที่เขาพูดถึงกันอยู่คือสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เทียบกับภาษีตอบโต้ปกติที่เราเคยโดนอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือต่างกันเยอะมาก รายงาน Economic Post ประเมินว่าถ้าโดนเต็มๆ การส่งออกของไทยอาจจะหายไปราวๆ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าส่งออกทั้งหมดเลยทีเดียว
โห สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะครับ แล้วมันกระทบหมดทุกอย่างเลยหรือเปล่า หรือว่ามีกลุ่มไหนที่ต้องเริ่มหาทางหนีทีไล่เป็นพิเศษเลยครับ
กลุ่มที่เสี่ยงสุดๆ เลยก็คือกลุ่มที่พึ่งพาชิ้นส่วนจากจีนเยอะๆ ค่ะ ชัดเจนเลยคือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องจักรเหล็ก และที่น่าห่วงมากคือยานยนต์และชิ้นส่วน เพราะฉะนั้นภาพรวมก็คือการส่งออกที่ดูเหมือนจะดีในช่วงที่ผ่านมา จริง ๆ แล้วมันมีความเปราะบางซ่อนอยู่เยอะมาก
คือเรากำลังพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานจากจีนจนเสี่ยงเกินไป
ใช่ค่ะ แล้วก็กำลังจะโดนมาตรการนี้เล่นงานอย่างจัง
ฟังแล้วน่ากังวลจริง ๆ ครับ สรุปคือข้างนอกบ้านก็พายุเข้า ข้างในบ้านก็ป่วยเรื้อรังอยู่แล้ว
พอพูดถึงเรื่องในบ้าน มันก็อดนึกถึงเงามืดที่อยู่กับเรามาตลอดไม่ได้ นั่นก็คือปัญหาหนี้ครัวเรือน คือมันเหมือนเป็นกระเป๋าเป้หนักๆที่คนไทยทั้งประเทศต้องแบกไว้ จนไม่มีแรงจะวิ่งไปข้างหน้าเลย
ถูกต้องค่ะ ผลกระทบของหนี้ครัวเรือนมันลึกกว่าแค่ทำให้คนไม่มีเงินใช้จ่ายนะคะ แต่มันทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจเราบิดเบี้ยวไปด้วย เพราะพอคนส่วนใหญ่ไม่มีกำลังซื้อ เศรษฐกิจมันก็หมุนเองไม่ได้
ก็ต้องพึ่งรัฐ
ใช่ค่ะ สุดท้ายก็ต้องหันไปพึ่งพาการใช้จ่ายและมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐเป็นหลัก เหมือนคนป่วยที่ต้องคอยรับยาโดปตลอดเวลา ซึ่งมันไม่ยั่งยืน จะเห็นได้ว่างบประมาณปี สองพันยี่สิบหก ที่ตั้งไว้สูงถึง สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาท ก็กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการพยุงเศรษฐกิจ
แต่คำถามคือเราจะพยุงแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน
นั่นสิคะ
พอคนในประเทศใช้เงินไม่ได้ เราก็เลยต้องหวังพึ่งเงินจากนอกประเทศแทน ซึ่งก็คือการท่องเที่ยว ที่เราคาดหวังว่าจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยกอบกู้เศรษฐกิจ แต่ดูเหมือนว่าพระเอกคนนี้ก็ยังไม่ฟิตเต็มร้อยเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ คือถ้าดูแค่ตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยว มันก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่พอไปดูไส้ในคือ รายได้ มันยังไม่กลับไปเท่ากับช่วงก่อนโควิดเลย
อ๋อรายได้ยังไม่เท่าเดิม
ใช่ค่ะ แล้วคาดการณ์กันว่าจะไม่กลับไปถึงจุดนั้นจนกว่าจะกลางปี สองพันยี่สิบหก เป็นอย่างน้อย สาเหตุมันมีหลายอย่างประกอบกัน อย่างแรกคือการแข่งขันที่ดุเดือดมาก
เรียกว่าตัดราคากันแหลกเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ตอนนี้ทุกประเทศในภูมิภาคเนี้ยพยายามทำทุกอย่างเพื่อดึงนักท่องเที่ยวเหมือนกันหมด แล้วนักท่องเที่ยวจีนที่เคยเป็นกลุ่มใหญ่ของเราก็ยังกลับมาไม่เต็มที่เหมือนเดิม แถมเรายังมีปัญหาของเราเองด้วยคือการขาดแคลนแรงงานในภาคบริการ
ครับทำให้คุณภาพการบริการอาจจะตกไปบ้าง
ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้มันเลยทำให้เครื่องยนต์หลักอย่างการท่องเที่ยว ก็ยังเดินได้ไม่เต็มสูบเหมือนที่หวังไว้
โอเคครับ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วบอกตามตรงว่ามันรู้สึกหดหู่เหมือนกันนะ คือมองไปทางไหนก็เจอแต่กำแพง ปัญหาในบ้านก็เรื้อรัง ปัญหานอกบ้านก็หนักหน่วง ตกลงแล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าเรากำลังจนตรอกจริง ๆ หรือเปล่าครับ หรือมันยังมีทางออกที่เรายังไม่ได้พูดถึง
มีแน่นอนค่ะ มันเหมือนเหรียญที่มีสองด้านเสมอ ปี สองพันยี่สิบหก คือภาพผสมของความเสี่ยงและความหวัง ในอีกด้านหนึ่งเรามีโอกาสใหม่ๆ ที่รออยู่เหมือนกัน ทั้งจากเศรษฐกิจดิจิทัล การเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด โอกาสในการเป็นศูนย์กลางบริการในภูมิภาคนี้
ครับ
แต่มันมีเงื่อนไขสำคัญข้อใหญ่ ๆ ข้อเดียวเลยค่ะ
เงื่อนไขอะไรครับ
โอกาสเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อไทยกล้าปฏิรูปโครงสร้างอย่างจริงจังเท่านั้นค่ะ เราไม่สามารถคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆ จากวิธีการคิดและทำแบบเดิมๆได้อีกต่อไปแล้ว มันถึงเวลาที่ต้องผ่าตัดใหญ่จริง
คำว่าปฏิรูปโครงสร้างเนี่ยเราได้ยินกันมาบ่อยมากเลยครับ ถ้าจะให้เจาะจงลงไปเลยจุดไหน คือจุดที่ต้องลงมีดผ่าตัดเป็นอันดับแรกครับ
ถ้าให้เลือกจุดที่เร่งด่วนที่สุดเลยนะ คือเรื่องคนค่ะ เรากำลังเจอปัญหาใหญ่ที่เรียกว่า skill technology mismatch
ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคอีกแล้ว ในชีวิตจริงมันน่าจะเป็นยังไงครับ หมายถึงเรากำลังสอนคนให้ทำงานในตำแหน่งที่อีก ห้า ปีข้างหน้าจะไม่มีอยู่แล้วแบบนั้นหรือเปล่า
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ในขณะที่โลกกำลังต้องการผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ ด้าน Data Science แต่ระบบการศึกษาของเราอาจจะยังผลิตคนที่คุ้นเคยกับงานแบบเดิมๆออกมาเป็นจำนวนมาก มันคือการที่ทักษะของคนไม่ตรงกับเทคโนโลยีและความต้องการของโลกที่เปลี่ยนไป
อืม
เราต้องยกเครื่องระบบการพัฒนาคนทั้งหมด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่เรียกว่า Digital Workforce ที่ เอ ไอ จะกลายเป็นเพื่อนร่วมงานของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
เข้าใจเลยครับ ผ่าตัดเรื่องคนแล้ว เรื่องต่อไปคืออะไรครับ
เรื่องที่ สอง คือระบบหรือกติกาของประเทศค่ะ ที ดี อาร์ ไอ ใช้คำว่าเราต้องสร้าง Growth Enhancing Governance ฟังดูหรูนะคะ แต่แก่นของมันง่ายมาก คือการสร้างธรรมาภิบาล หรือกติกาที่เอื้อต่อการเติบโตของเศรษฐกิจโดยรวมจริง ๆ
ไม่ใช่การเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่ระบบที่เต็มไปด้วยขั้นตอนยุ่งยาก หรือคอร์รัปชันที่บั่นทอนการลงทุน แต่ต้องเป็นการวางกติกาที่โปร่งใส ส่งเสริมการแข่งขันที่เป็นธรรม และทำให้คนที่เก่งและสร้างสรรค์ สามารถเติบโตได้จริง ๆ
เหมือนเป็นการเคลียร์สนามให้เรียบเพื่อให้ทุกคนวิ่งแข่งกันได้อย่างเท่าเทียม แล้วชิ้นส่วนสุดท้ายของการปฏิรูปที่ว่านี้ล่ะครับ
ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุด และเป็นทางเดียวที่จะทำให้เราหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางที่คุยกันตอนต้นได้ คือ นวัตกรรมค่ะ เราต้องเปลี่ยนสถานะจากประเทศที่เป็นแค่ผู้ซื้อและผู้ใช้เทคโนโลยีจากต่างชาติ ไปสู่การเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีและนวัตกรรมของเราเองให้ได้ ซึ่งมันหมายถึงการลงทุนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ในการสร้างนักวิจัย สร้างช่างเทคนิคที่มีคุณภาพสูงของเราเอง นี่คือหนทางเดียวที่จะยกระดับประเทศไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความรู้และความคิดสร้างสรรค์ได้จริงๆ
ครับ
ดังนั้นปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่ปีแห่งความกลัว แต่เป็นปีที่สะท้อนความจริงว่า เราไม่สามารถใช้ชีวิตบนความสำเร็จเก่าๆ ได้อีกต่อไปแล้ว มันคือทางแยกที่บีบคั้นให้เราต้องตัดสินใจเลือกเดินค่ะ
ชัดเจนมากครับ สรุปภาพทั้งหมดก็คือ ปี สองพันยี่สิบหก เหมือนเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ของเศรษฐกิจไทย หรือเป็น stress test ที่ความเปราะบางทั้งหมดของเรา ทั้งจากข้างในและข้างนอก มันถูกทดสอบพร้อมกันพอดี
ใช่ค่ะ
การเติบโตที่เหมือนจะหยุดนิ่ง แรงกดดันทางการค้าจากโลกภายนอก และปัญหาหนี้สินที่กัดกินกำลังซื้อในประเทศ ทั้งหมดนี้คือโจทย์ใหญ่ที่รออยู่ตรงหน้า
และทางรอดของเราดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ที่ยาแก้ปวดเฉพาะหน้าอย่างมาตรการกระตุ้นระยะสั้น แต่อยู่ที่การตัดสินใจครั้งใหญ่ว่าจะกล้าผ่าตัดปฏิรูปโครงสร้างประเทศอย่างจริงจังหรือเปล่า
ถูกต้องที่สุดค่ะ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่อาจจะชวนให้คิดต่อไปอีกสักนิด คือถ้าเรายอมรับตรงกันแล้วว่า การจะยกระดับเศรษฐกิจครั้งนี้ มันต้องการการคิดใหม่ทำใหม่อย่างแท้จริง บางทีคำถามที่สำคัญกว่าตัวเลข จี ดี พี อาจจะไม่ใช่แค่เราจะปฏิรูปเศรษฐกิจได้อย่างไร แต่อาจจะเป็นคำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือ เราจะปฏิรูปวิธีคิดของสังคมโดยรวมได้อย่างไร เพื่อให้เราพร้อมรับมือกับโลกยุคใหม่ที่กำลังจะมาเร็วกว่า แรงกว่า และโหดกว่าที่เราเคยเจอมาทั้งหมดค่ะ